สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมมาสแตง ชาแนลนะครับผม เจอเจอกันอีกทริปหนึ่งนะฮะ อยู่กับเจ้ามาร์คเทนนะครับผมเมื่อคลิปที่แล้วผมพูดผิดไปนะต้องขออภัยด้วย มาดูฝีมือของอาจารย์แก้วฮะ ไม่ต้องมีปีกก็ดึง slope สวยงามได้นะครับผม วันนี้ทีมงานกำลังพักเที่ยงนะครับผม งานปากบ่อขุดสระครับ เจ้าของต้องการเอ่อทำบ่อ fishing ครับผม วันนี้หัวยาวมาสามคันครับผม หัวสั้นมา สี่คันครับ ช่วงนี้มาแต่งมาวิ่งกับพี่แสงสุรีก่อนนะครับผม คิวแรกช่วงบ่ายนะครับผมเป็นหัวยาวของพี่รงนะฮะ เจ้ายังบ้างนะครับผม สวัสดีนะศักดิ์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แหละครับทีมงาน
ทำอะไรครับเนี่ย
<laughs> ถ่ายคลิปครับลง YouTube ฝีมือ ระดับชั้นครูนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดูตรง มุมนี้นะฮะ การดึง slope ของ จานแก้วนะฮะ นี่ครับผม สวยงามมากเลยครับผม ฝีมือชั้นครูนะครับผมประสบการณ์ก็ หลายสิบปีนะครับผม น่าจะเกือบสามสิบปีแล้วมั้งครับ ขับรถตั้งแต่อายุยังน้อยนะ แต่ก่อนแกก็ขับเจ้าแคทเทอร์พิล่านะครับผม เดี๋ยวนี้เถ้าแกก็ได้ออกคันใหม่มานะเป็นเจ้ามาร์คเทน ก็ปริมาณการใส่ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับผมใส่เหมือนงานเหมานะฮะ เน้นคุณภาพในการใส่นะครับผม หน้าดินก็ประมาณน่าจะหนึ่งเมตรนะครับผมพอลงมาข้างล่างก็จะเป็นดินตับมานะครับดินดาน นี่ฮะ มาดูการใส่กันครับผมก็ถือว่าใส่เยอะนะฮะ นี่แหละครับผมการดึงมุมดึง slope นะฮะ อาจารย์แก้วก็จะ ทำให้ดูนะครับผม ค่อยๆดึงค่อยๆลากนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับผม ดึงมุมเสร็จแล้วก็ เอาละ แล้วก็จะเริ่มเกานะครับผม เกาให้มันเป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะฮะแล้วก็ ตอนท้ายก็น่าจะเอาบุ้งกีนะครับ รีดเอานะฮะ เพราะว่ารถทีมทางทีมงานไม่มีไม่ได้ไม่ได้ใส่ปีกนะครับผมถ้าใส่ปีกก็ไม่ต้อง ดึงให้มันวุ่นวายนะฮะ อันนี้คืองานฝีมือนะครับผม ก็ทางทีมงานก็เริ่ม แกะกระบะกันแล้วนะฮะ ข้างล่างจะเป็น ดินเหนียวล่างสุดก็จะเป็นดินดานนะ นี่แหละครับผม ชมบรรยากาศ เต็มๆของทีมงานนะฮะ เอาละครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับจบกับเจ้า Mark สิบ กันนี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่อง มาสแตง ชาแนล ด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ